สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจนเทน Channel จ้า มื้อนี้เจน อาหารเช้าของเจนเนี่ยมื้อนี้สิแนะนำเมนูคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องง่ายๆง่ายๆนะคะ ข้าวไข่ดาวค่ะพี่น้อง นะคะ มื้อนี้ข้าวไข่ดาวนะคะ มีปลาหมึกด้วยค่ะ <laughs> ปลาหมึก ข้าวไข่ดาวเป็นหยังคือมีผักมา เจนสิพากินนะข้าวไข่ดาว แต่ว่าหันกินกับปลาหมึกนี่ก็ ปลาสองของลูกคือเก่าล่ะค่ะ เอามาแก้มแหน่สักเล็กน้อย แบ่งจากลูกมา สักเล็กน้อยปลาสองมานั่งผัก เจนสิกินกับผักให้สู่เบิ่งนะคะ แหมมีอยู่ดอกแนวแก้มผักก็ได้ น้ำพริกตาแดง หลานชายซื้อให้ซื้อมาเพราะเป็นหลานชายซื้อให้ซื้อมานะคะ หลานชายซื้อมาให้นะ เป็นกล่องหมดแล้วค่ะ มันมีหลายน้ำพริก หลายแบบ โอ้หอมหอมอยู่หอมอยู่ เดี๋ยวลงใส่ๆ นะเห็นไหม นี่ละ ตำบ่เป็นน้ำพริกตาแดงตำไม่เป็น แต่กะหลานกะเฮ็ดเป็นแต่แก้วปลาเด็ก ปลาเด็กบองอะเฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่าอันนี้ หลานชายซื้อมาให้ กินหลุดง่ายๆง่ายๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยว มีไข่ดาวเนาะ ไข่ดาวสวยๆ กิน <laughs> ค่ะเมนูพิเศษ ไข่ดาวกับแจ่ว พริกตาแดงว่าสันว่า กินลงไปนี่แหละค่ะกินลงไปน้ำกันนี่แหละจ้า แก้มฮอดปลาหมึก แซ่บแซ่บน้ำพริกนี่จะออกรสหวานๆนะ ซึ่งก็ ในผู้รู้เพิ่นบอกว่า ให้อาหารให้ใส่น้ำตาลน้ำแน่ เป็นการช่วยย่อยเนาะ เกลือ ลูกๆก็กินข้าวอยู่ข้างล่าง เล็กน้อยก็ต้องเอามาเฝ้าจ้ะ เพราะว่า มันมีแมว มันมีแมวอีกตัวหนึ่ง แมวใหญ่ เนาะ แก้มด้วยปลาหมึก ปลาหมึกที่เสร็จ ปลาหมึกดิบปลาหมึกอ่อน <laughs> ว่า แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวกัน มื้อนี้บ่ได้ไป มื้อนี้สิออกทริปช่วงบ่าย เผ็ดอยู่ตัว เผ็ดนิดหน่อย ถ้าบ่เผ็ดเกิดมีบักพริกอยู่นี่อยู่ สุดยอดสุดยอด บ่ต้องไปหาอีหยังหากินของแพงๆหรอกค่ะ น้ำอยากน้ำกิน นี่ละ ปลาทะเลหาง่ายๆ ซึ่งในไข่ก็มีโปรตีนสูงอยู่แล้วเนาะ เราบ่ต้องไปหาโปรตีนอหย่างหลายมากมาย ซึ่งอยู่ใน นี่ก็ได้ครบทุกหมู่แล้วล่ะ ไข่ดาวกับผัก ปลาหมึกอ่อน อีกสักคำกันเด้อกับบักพริก กินเข้าไปเนี่ย บักพริก เผ็ดเผ็ดเผ็ด